ใครเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ต้องดูคลิปนี้ค่ะล่าสุดนะคะก็เตรียมที่จะปรับขึ้นการจ่ายขั้นต่ำนะคะในอัตรากี่เปอร์เซ็นต์นั้นเดี๋ยวดูคลิปนี้ค่ะสวัสดีทุกคนวันนี้อัปเดตให้ใครเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ต้องดูเลยนะคะฟังจบนะแล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะคะล่าสุดค่ะมีการรายงานข่าวตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะที่จะมีการปรับอัตราการชำระขั้นต่ำนะคะจากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรับขึ้นไปเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะเข้าสู่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะซึ่งเป็นระดับเท่ากับก่อนช่วงที่โควิดระบาดนะคะสังเกตได้ว่าสถาบันการเงินได้ทยอยแจ้งให้ลูกค้าทราบผ่านทางช่องทางต่างๆแล้วนะคะโดยธนาคารกสิกรไทยนะคะได้มีการแจ้งผ่านทาง Facebook K-Bank Live นะคะว่าธนาคารกสิกรไทยเนี่ยขอปรับอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำสำหรับบัตรเครดิตกสิกรไทยจากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินตามใบแจ้งยอดบัญชีตั้งแต่รอบบัญชีเดือนมกราคมปี หกเจ็ด เป็นต้นไปนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับประกาศของธปท.นั่นเองค่ะในด้านของธนาคารกรุงเทพก็ได้มีการแจ้งเช่นเดียวกันนะคะปรับอัตราชำระคืนขั้นต่ำรายการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินตามใบแจ้งรายการในแต่ละเดือนมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปี หกเจ็ด ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกเจ็ด เป็นไปตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะธนาคารทหารไทยธนชาตก็แจ้งปรับอัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำเช่นเดียวกันนะคะมีผลตั้งแต่รอบบัญชีเดือนมกราคมปี หกเจ็ด เป็นต้นไปบัตรเครดิตอัตราผ่อนชำระจากเดิมขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะและก็ลูกค้าที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะสามารถติดต่อผ่านช่องทางทุกช่องทางของธนาคารได้เลยหรือว่าติดต่อที่ ที ที บี Contact Center หนึ่งสี่สองแปด นะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะธนาคารออมสินก็เช่นเดียวกันประกาศบัตรเครดิตออมสินปรับอัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำจากเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตออมสินทุกประเภทนะคะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกเจ็ด ค่ะไทยพาณิชย์ก็เช่นเดียวกันนะคะแจ้งปรับเพิ่มอัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำนะคะจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเริ่ม หนึ่ง มกราคมปี หกเจ็ด กรุงศรีคอนซูเมอร์ค่ะก็ให้บริการบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลในแบรนด์ของบัตรเครดิตกรุงศรีนะคะก็ประกาศไว้เช่นเดียวกันนะคะปรับอัตราการจ่ายขั้นต่ำนะคะจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ต่ำกว่า สามร้อย บาทตั้งแต่รอบบัญชีเดือนมกราคมปี หกเจ็ด เป็นต้นไปนะคะใครมีบัตรเครดิตเป็นหนี้บัตรเครดิตธนาคารไหนบ้างนอกเหนือจากธนาคารที่บอกมานี้มีธนาคารไหนประกาศเพิ่มเติมอีกหรือไม่มาแชร์ให้กับผู้ติดตามของเราได้อ่านกันได้นะคะและนอกจากนี้ค่ะทางนายกนะคะก็เตรียมที่จะประกาศข่าวใหญ่นะคะในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ ให้ความช่วยเหลือนะคะสำหรับผู้เป็นหนี้นะคะทั้งในระบบและก็นอกระบบนะคะหนี้นอกระบบเนี่ยเริ่มลงทะเบียนกันได้ในวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะรับความช่วยเหลือซึ่งมีสองช่องทางนะคะทำคลิปให้ฟังไปแล้วก่อนหน้านี้ไปเลื่อนดูกันได้เลยค่ะ และถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากกดแชร์ด้วยมาดูเป็นครั้งแรกนะคะและไม่อยากพลาดสิทธิประโยชน์จากทางภาครัฐกดติดตามกันไว้เลยนะคะเพราะว่าเกดจะอัปเดตข่าวสารทุกวันให้กับผู้ติดตามของเกดเท่านั้นนะคะใครกดติดตามแล้วรับข่าวสารกันไปเลยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ